สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ Lert Farm พาไปเยี่ยมชม ฟาร์มโคเนื้อโคขุน สายพันธุ์ Limousine ที่หมู่บ้านอานี เขตเบรมการ์เด้น จังหวัดอาเกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ในช่วงฤดูหนาว วัวก็จะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าหญ้าไม่มีค่ะ ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบยืนโรง สำหรับฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเก่าแก่ที่ยังไม่ได้มีการปรับปรุงใหม่หรือว่าสร้างขึ้นใหม่ค่ะ ถือว่ามีอายุประมาณ ห้าสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนลูกวัวที่เห็นนี้นะคะ เป็นลูกวัวที่เกิดจากแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ซิมเมนตาล ผสมกับพ่อพันธุ์คุมฝูง พ่อพันธุ์ Limousine ค่ะ ลูกที่ตกออกมาก็จะเป็นสีแดงค่ะ สายพันธุ์ Limousine จะมีลักษณะของขนฟูนุ่มนะคะ ขนค่อนข้างยาว ส่วนสายพันธุ์แองกัสจะมีลักษณะขนที่สั้นค่ะ สำหรับฟาร์มนี้นะคะ จะเลี้ยงวัวส่งออก เป็นวัวตัวผู้แล้วก็ตัวเมียค่ะ ในอายุที่ลูกวัวมีอายุ เก้า ถึง สิบสอง เดือนค่ะ ส่วนแม่พันธุ์ที่ยืนอยู่ตรงนั้น จะเป็นแม่พันธุ์สายพันธุ์ซิมเมนตาลค่ะ มีลักษณะขาวแดงค่ะ สำหรับฟาร์มนี้ มีแม่พันธุ์พื้นฐาน สิบสาม แม่ พ่อพันธุ์คุมฝูง หนึ่ง ตัว แม่พันธุ์พื้นฐานหลักจะเป็นสายพันธุ์ซิมเมนตาล พ่อพันธุ์เป็นสายพันธุ์ Limousine ค่ะ ในคลิปนะคะ เราจะเห็นมีแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์แองกัส นี่เป็นแม่พันธุ์ตัวใหม่ที่นำเข้ามาค่ะ มีแนวโน้มว่าในอนาคต ก็น่าจะนำแม่พันธุ์แองกัสเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากที่ Lert Farm ไปเยี่ยมชมหลายๆฟาร์มหลายๆคอกนะคะ ประมาณ สองสาม ปีให้หลังเนี่ย มีหลายฟาร์มค่ะ ที่เปลี่ยนจากสายพันธุ์ Limousine สายพันธุ์ซิมเมนตาล มาเป็นสายพันธุ์แองกัสค่ะ หมายถึงทั้งแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์ค่ะ ถือได้ว่าสายพันธุ์แองกัสก็มาแรงในเวลานี้ค่ะ สำหรับในการเปลี่ยนสายพันธุ์นั้น เราสังเกตดูทางเจ้าของฟาร์มจะไม่เปลี่ยนแบบทีเดียวเลยนะคะ แต่จะเป็นการค่อยๆปรับเปลี่ยนค่ะ หากแม่พันธุ์ตัวเก่าปลดระวางก็จะนำแม่พันธุ์ตัวใหม่เข้ามาค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์ที่คุมฝูงอยู่ในขณะนี้ก็มีอายุประมาณ เจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็ไม่แน่ค่ะ อีกปีสองปีเขาอาจจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์คุมฝูงเป็นสายพันธุ์แองกัสก็ได้ค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ Lert Farm จะมาอัปเดตให้ทุกท่านชมเป็นระยะระยะค่ะ ขณะที่มาถ่ายทำนะคะ เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงค่ะ วัวก็ยืนเคี้ยวเอื้องกันอยู่ค่ะ ที่นี่จะให้อาหารช่วงบ่ายอีกครั้งเป็นเวลาสี่โมงเย็นค่ะ สำหรับช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เก้า องศาเซลเซียสค่ะ วัวก็มาเดินเล่นกันที่ระเบียงค่ะ ลูกวัวที่เราเห็นอยู่นี้เกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงสายพันธุ์ Limousine ค่ะ ถือได้ว่าให้ลูกสวยเลยทีเดียวค่ะ ในมุมนี้นะคะ มีลูกวัวที่พร้อมที่จะส่งออกแล้วประมาณ สี่ ตัวค่ะ ตัวที่ลักษณะเขายาวๆหน่อยนะคะ คืออายุครบ สิบสอง เดือนแล้วค่ะ จากที่ทางเราได้คุยกับเจ้าของฟาร์มนะคะ บางครั้งทางตลาดก็มารับวัวช้าค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของวันหยุดนะคะ ช่วงคริสต์มาสเชื่อมต่อกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เขาก็เลยยังไม่มารับวัวค่ะ อาจจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์หรือไม่ก็ปีใหม่เลยก็ได้ค่ะ สำหรับอาหารนะคะที่ทางฟาร์มให้กับวัวนะคะ ทั้งแม่พันธุ์แล้วก็ลูกวัวให้กินเหมือนกันหมดเลยค่ะ ก็คือจะมีข้าวโพดหมักข้าวโพดสับนะคะ แล้วก็หญ้าแห้ง ที่นี่ไม่ให้ฟางนะคะ แต่จะเป็นหญ้าแห้ง แล้วก็มีเกลือแร่ประมาณนี้ค่ะ ที่นี่เขาไม่นิยมให้อาหารสำเร็จรูปนะคะ ขนาดวัวกินแค่ข้าวโพดหมักข้าวโพดสับกับหญ้าแห้งยังอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ น่าจะมาจากพันธุกรรมค่ะ สองสามตัวที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ อายุครบ สิบสอง เดือนแล้วนะคะ พร้อมส่งออกค่ะ รูปร่างลักษณะก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นการส่งออกในลักษณะของเนื้อลูกวัวนะคะ มีตลาดค้าส่งที่แน่นอนค่ะ เคยสอบถามเรื่องราคานะคะกับเจ้าของฟาร์ม ราคาหน้าคอกกิโลละ สิบถึงสิบสอง สวิสแฟรงค์ค่ะ สำหรับลูกวัวจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ค่ะ แล้วแต่ตัวค่ะ ส่วนมากก็จะไล่เลี่ยกันค่ะ
Letztes Jahr hat es fast keine gehabt.
ใกล้ได้เวลาอาหารแล้วค่ะ ทางเจ้าของฟาร์มก็กำลังจะมาเตรียมอาหารนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับที่ทางฟาร์มปลูกเองแล้วก็หมักเองค่ะ สำหรับอุโมงค์นี้นะคะ เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ ก็จะพอเพียงจนถึงช่วงฤดูร้อนค่ะ เป็นอาหารของวัวในช่วงที่ฤดูหนาวที่ต้องเลี้ยงยืนโลงค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ หากท่านใดมีอะไรจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ